พลังแห่งไภษัชคุรุไวฑูรยประภาตถาคตอภิเษกมนต์ นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ2 ปีที่แล้ว และข้าพเจ้าไม่เคยมีโอกาสเขียนมันเลย ตอนนี้ผู้ดำเนินรายการหลิวได้ส่งเสริมวิธีการพิเศษของการภาวนา ถึงพระไภษัชคุรุไวฑูรยประภาตถาคตอย่างจริงจัง ข้าพเจ้าก็จะขอสนับสนุนด้วย ข้าพเจ้าเริ่มปวดหัวตอนเรียนมหาวิทยาลัย เมื่อใดก็ตามที่ข้าพเจ้านึกถึงปัญหาอะไรก็ตามขึ้นมาทีไร ข้าพเจ้าจะรู้สึกวิตกกังวลและกระสับกระส่ายมากขึ้น ขมับทั้งสองข้างของศีรษะของข้าพเจ้าก็จะเจ็บปวด แต่ข้าพเจ้ากลับไม่พบสิ่งผิดปกติ อาการปวดนี้รบกวนจิตใจข้าพเจ้ามาเป็นเวลา 9 ปีแล้ว และมันส่งผลกระทบอย่างมากต่อชีวิตของข้าพเจ้าจนกระทั่งปีที่แล้วข้าพเจ้าเริ่มปฏิบัติการภาวนาถึงพระไภษัชคุรุไวฑูรยประภาตถาคต คือหนึ่ง ขณะที่ข้าพเจ้าเดินไปรอบๆอาคารในชุมชน และอาการปวดหัวมาอย่างกระทันหัน ข้าพเจ้าจึงสวดพระนามพระไภษัชคุรุไวฑูรยประภาตถาคตเบาๆ ทันใดนั้นพลังงานระเบิดพุ่งลงมาจากท้องฟ้า และทะลุผ่านร่างกายของข้าพเจ้าไปทั้งหมด ข้าพเจ้าอยู่ที่นั่นณบัดนั้น และไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ ร่างกายชาไปหมด ราวกับมีไฟฟ้าช็อต กระบวนการนี้กินเวลานานกว่า1 นาที หลายเดือนนับแต่วันนั้น ศีรษะของข้าพเจ้าก็ผ่อนคลายและไม่เจ็บปวดอีกต่อไป ต่อมาเนื่องจากขาดการปฏิบัติภาวนา อาการปวดหัวจึงปรากฏขึ้นอีกครั้ง แต่ก็เบาลงกว่าเมื่อก่อนมาก และระยะเว้นก็นานขึ้น ประสบการณ์มหัศจรรย์นี้ทำให้ความเชื่อของข้าพเจ้าแข็งแกร่งขึ้นในวิธีการปฏิบัติภาวนา ถึงพระไภษัชคุรุไวฑูรยประภาตถาคต และข้าพเจ้ารู้สึกซาบซึ้งต่อพระไภษัชคุรุไวฑูรยประภาตถาคต ในใจของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าเข้าใจทันทีว่าทำไมพุทธมนต์ของพระไภษัชคุรุไวฑูรยประภาตถาคต จึงถูกเรียกว่าไภษัชคุรุไวฑูรยประภาตถาคตอภิเษกมนต์ เพราะดูเหมือนจะเป็นการเสกหรืออภิเษกจริงๆมิใช่แค่คำอุปมาอุปไมย สหายผู้ปฏิบัติทั้งหลาย ถ้าท่านหมั่นสวดภาวนา ท่านจะได้รับพลังจากพระพุทธองค์ที่แท้จริง อันหนึ่ง ไภษัชคุรุไวฑูรยประภาตถาคตอภิเษกมนต์มีดังนี้ นะโมภควเต ไภสัชยคุรุไวฑูรยประภะราชายะ ตถาคตายะ อรหัตเต สัมยักสัมพุทธายะ ตัดยถา โอม ไภสัชเย ไภสัชเย ไภสัชยะ สมุตคเต สวาหา